เมื่อใด น้องวางเขียนส่งพี่มาเด้อมาเด้อพี่มาเด้อพี่สิคอยจดหมายน้องพี่สิคอยจดหมายน้อง นี่ฝนก็โปรยลงมาแล้วน้องแก้วบ่เห็นตอบพี่มา คอยฟังข่าวข่าวก็เงียบหายน้องขวัญใจบ่เห็นส่งข่าวมา ใจพี่จะขาดร้อนร้อนคำมาสอดมอนต้องนอนระทมคำมาสอดมอนต้องนอนระทมเด้อหัวใจลบระเบือลมพัดไฟใบมืออยู่ต้นเดียวนี้นอนหายเปรียบดังอายคอยแต่จดหมายบรรยายมาส่งใช้ทั้งทีถ้าสุขที่บ่อยู่ไหนนองเหลือแต่คนอยากตัวเริ่มเศร้าหมนมองสมปองน้องคนงามสมปองน้องคนงามที่เฝ้าติดตามคอยแต่จดหมายเมื่อไรจะเห็นใจชายเมื่อไรจะเห็นใจชายอกแทบแตกตายแสนทรมานที่ต้องทนตามพบเป็นใจใจไผว่าใจ ยิ่งแน่เที่ยวเวไปเป็นเอือนนั่งหลอกให้ชายนอนให้สะอื้น เขียนเขากาบ่ลงเตยเราส่งขอลงไว้ก่อนเตยเราส่งขอลงไว้ก่อนพอมันจบก่อนแค่เพียงนี้
ตั้งแต่จากสงกรานต์จากไปนานหลายเดือนผ่านไป เธออยู่กับใครฉันยังจำได้ไม่เคยลืมเลือน รู้จักกันพอตอนนี้น้อชวนกันเป็นเพื่อนพอเดือนเมษามาเยือนคำว่าเพื่อนเปลี่ยนเป็นรักกัน ฉันยิ้มหวานเธอละก็ปล่อยยิ้มให้ หมวกสีแดงใส่ ใครๆก็อาสาดน้ำกันขึ้นรถนำเที่ยวด้วยกันมันทั้งมันทำมาเที่ยวงาน เป็นทางการออกนำวัดใจผ้าวัดใจมอนปนบ่ร้อยอะไรส่วนสูงมุมมุมของหลวงปู่ที่มามุมมุมของหัวสังปิดเป่าขาบาเหนือวัดไตไผ่อันสดสนทุกตนนอย่างที่ทองานกับเพื่อปานกับบ่มีน้ำถมซ้ำกับปนีมีน้ำเล่นชวนกันอาเที่ยวเกี่ยวเกี่ยงจะคอยเป็นหน่วยวัดจะทัก ชิงช้าสวรรค์ขึ้นนับกันเคียงคู่สองเราฉันหยิกแก้มเธอเบาๆเธอเลยเมาว่าฉันเห็นแก่ตัว เธอจะพารอยเล็บเธอขวดมีรอยสีนวลลอยสลัวจะต้องตัวเขานะรู้ไหมกับใจเขาที จำได้ดีจำได้ดีทำไมหนอวันนี้ไม่สุขทวีเหมือนวันนั้นเลย คิดถึงวันนั้นเธอได้ฉันเคียงคู่ชิดเชยเดี๋ยวนี้พี่เลยใจทำเมื่อมันเป็นเรื่องเงา คนเรามันคิดที่มาจะมีปัญหาจังใจจังเตือนใจหวนคิดถึงเมื่อนั้น มันพอรอพี่และเธอหรือหากแม่คนไม่มาหอมแก้มหอมหอมเขาดอมก็อายให้มาทำลายหัวใจน้อง หัวใจน้อง
สายตาของพี่นั้นหวานสายตาของพี่นั้นหวานเหมือนน้ำตาลน้ำอ้อยต้องจะโอนน้ำอ้อยใจลอยไปสายตาลต้องบอกออกเป็นภาษาว่าพี่มองมาน้องมองไปสายตาเจอกันทีไร อ่อนไหวโลกฝันก็มี เห็นสายตาไม่เคยคำถามแต่ใจเรารามเหมือนมันเป็นภาษาใจ ออกไม่ตรี เสียทีเก็บไปฝันละเมอ ว่าเจอกันสอนตัวว่าเจอกันสอนตัวคำชวนให้น้องหาพี่มาคืนนี้เหมือนมนอ้อยน้องก็หอมอยู่ได้แต่วันมันดังสายตาวิ่งวอนตามมาเมฆสอนแต่เนพี่ตา ยิ้มหน้ายิ้มมัน ยิ้มหน้ายิ้มมามันวันอุราจะอก ใจดวงนี้ทรมานตามองตาสายตาแล้วก็จ้องมองกันสักวันในหัวใจ คงหลอกน้องให้ลงพะวงแล้วก็ตามได้ ตาบอกภาษาใจนั่นไงก็บอกไปตามสงสัยสายตาเคยได้ ให้พาใจหญิงนอนกลนอกตนในพระตาเจ้าชู้ แม่น้องที่ดำหยุดเถิดช่างเป็นตากรรมหยุดเถิดช่างเป็นตากรรมแล้วผู้หญิงอกช้ำเนี่ยมาแล้วมากมายแต่น้องเห็นตาพี่ชาย น้องเห็นตาพี่ชายก็ไม้โดนตีมันดังมนสิงมันโดนใจ อาใจใหญ่ที่เมื่อพี่สงสายตาแอบไปที่เพียงหน้า เมื่อเวลาเขานอนหลับลงฝันเห็นสายตาวิ่งวอนทักมาคำก่อนเสียงนอนฝันไป ทักไหนเห็นสายตา ทักไหนเห็นสายตา บอนของหัวใจฟังเสียงคำบอกว่าหากนอคงสิเย็นบอกเสียงเย็นสายตาละบ่แสงภาษาหัวใจ สายตามอง ทุกครั้งที่มาในงานทุกครั้งที่มาในงานจึงสุขสำราญทำบุญกุศล อวยพรญาติมิตรทุกคนอวยพรญาติมิตรทุกคนให้ทุกคนทำบุญ
ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ในงานวันนี้ในงานสาธรวันนี้ขอให้สุขีสวัสดิ์ทุกท่าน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 ขอขอบคุณกระแมนทุกท่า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 นที่มารวมแม่นร่วมกัน รวมท้องฟ้าสดใส รวมท้องฟ้าสดใสโลกนี้มีใจขอให้สุขสันต์ วันนี้เรามารวมกัน วันนี้เรามารวมกันสร้างความสัมพันธ์ทำบุญหนุนส่งให้เกียรติจำนงสร้างคุณ ให้เกียรติจำนงสร้างคุณ อยู่ดีมีแฮงเด้อท่านอยู่ดีมีแฮงเด้อท่านพวกลูกหลานตายายพ่อแม่คนเฒ่าแก่สารอพี่น้องพี่น้องเอ้ยพี่น้องพี่น้องที่มาพร้อมร่วมกันจนมาร่วมงานในวันนี้ไปงานลำกันไปยามมื้อเช้างานลำกันไปหัวใจยิ้ม
เอาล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 าทีเอาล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 าทีขอให้โชคดีเถิดนะพ่อจ๋าเอาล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 าทีขอให้โชคดีเถิดนะแม่จ๋าเสียงจากลูกทุ่งบ้านนาเสียงจากลูกทุ่งบ้านนาโชคดีเถิดนะรับฟังกันในตาหัวใจละทั้งน้องไอ้คน อันไก่กันไก่จากนอกแม่แก้วอันไก่จากฟังดอกสะมังอันไก่จากต้น เรื่องมองฟังฉันมาขอจะพาพักเวนเวนละจอง จันนี่บ่ยังไงสายคอพ่อแม่เวลาพามือวันมาจำเป็นแล้วเวลาน้องเจ้ามาไหลขอลาไล่พวกพี่น้อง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 เออลุงป้าหมู่ทุกคนนั้นหานานาความใน ลาลาลาโนลา ตาสักลงใส่ไหล น้ำตาสักลงใส่ไหลเหลือลงอะไรเด้อกัน
ขอได้รับความขอบคุณจาก สำนักงานหมอลำสาเกตนครเมืองร้อยเอ็ดครับโดยท่านอาจารย์ชินกรบุญแสนและคณะสวดๆเลยนะครับ ท่านพระเดชพระคุณหลวงพ่อคุณพระราชภูมิมัจจริยคุณเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดมอบเสียงล่ำเสียงแค่ไหนพี่น้องดีบ่พี่น้องดีบ่ หมอลำดีบ่ คนฟ้อนดีบ่ คนมาแถมดีบ่ ลงท่านดีบ่ณโอกาสนี้นะครับส้มห่อเนี่ยกินเมียเฮี้ยนดีบ่ ในโอกาสนี้ขอเชิญท่านเจ้าภาพมอบรางวัลให้กับหมอลำหมอแคนแล้วเราจะทำพิธีการเปิดงานพระคุณเจ้าฉันเพล แล้วเจ้าภาพอีกส่วนหนึ่งก็จะมอบสินน้ำใจให้กับผู้มีอายุ70 ปี8 ปีในโอกาสนี้เชิญคุณ อาทิตยาพรโอคพนมมอบรางวัลน้ำใจให้กับหมอลำครับหมอลำกันนี่บ่ได้จ้างครับว่าถ้าส่งการรถจัก30,000ครับสวดๆเลยเนี่ย เอาเพิ่นมอบรางวัลเหล่าไปครับมอบรางวัลเหล่าไป เอามาที่นี่เจ้าหน้าที่ไฟอาหารเพี้ยนเด้อเตรียมเพี้ยนเด้อบัดนี้เด้อ
เจ้าเป่านะ
ขอบคุณคณะหมอลำสายเกียรตินครครับสวดๆเลยนะครับ
เล่นไล่สด ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอคณะทีมงานผู้นำเข้มแข็งจัดเก้าอี้จากหัวแถวถึงหางแถวไม่เกิน100
เอาพี่น้องทั้งคุณเนี่ยลูก
คน คุณอาทิตยาบุคพนมที่แจกเงินผู้ละพันละพันให้เฉพาะผู้ละ10 ปี 80 ปี ก็สั่นทุกคนสิบ้าแล้วแม่ออก นะครับแล้ว แจกให้ผู้70 ปี 80 ปี 90 ปี 100 ปีให้คณะกรรมการจัดหัวแถวฝั่งโน้นเรียงมาหน้า
สวัสดีครับ น้อง
เวที
ลูกชายลูกศิษย์หมอลำชินกรครับ
เสร็จแล้วก็จะเปิดงานพร้อมส่งน้ำผู้เฒ่าผู้แก่ไปพร้อมกันดีบ่
ชัยอนันต์น้อยบุญแสงครับพี่น้องครับฝากพี่น้องเด้อ
ผู้กินข้าวกินไปดีบ่
ม่วนว่าวันนี้
ผู้ถวายเพศพระไปถวายดีบ่ เปิดงานแล้ว
เบิ่งแย่งซอยกันนะ
ไปกินไปห่อดีบ่
บ้าน
ตบมือให้พี่น้องบ้านคำพลินนะครับนี่มันจังเมียนบ้านเฮา
เอานี่น้องภูมิน้อง
ขออนุโมทนาครับขอจัดสถานที่แป๊บหนึ่งผมไม่ลืมสูตรแน่นอน
มา อยู่บ้านไหน บ้านคำพลิน
บ้านคำไพริน
ขอเสียงปรบมือเป็นขวัญกำลังใจให้กับ
อันนี้เด็ก
ครอบครัวตระกูลอุดมพันธ์มอบสมทบในงานวันนี้
น้อย
1,000 บาทสุดๆเลยนะครับ
เด็กสาวประจำวง เด็กสาวประจำวง
ครอบครัวศรีพลังสมทบอีก 1,000 บาทสุดๆเลยนะครับ
นี่ อายุน้อยสุดในวง
ตระกูลธรรมราชอีก 1,000 บาทครับ
ตัวน้ำนำหัว
หลวงพ่อเจ้าคุณเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ด 2,000 บาทครับสาธุให้เพิ่นแน่
70 ถึง 80 ปีไหมไปนั่ง
ในโอกาสนี้ท่านอาจารย์
ได้ก่อน
70 ถึง 80 ปีไปนั่งเก้าอี้
อาภรณ์แสวงจะได้มอบของตระกูลธรรมราชกิ่งกาชาติสุวรรณภูมิ
อันนี้คือรุ่นอนุรักษ์ไว้เอามานำไปงานใส่เก่าไปนำ
2,000 บาทขอเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่บ้านขึ้นรับมอบครับ
บางหมองกันเจ้าภาพพอทำหาเก่าไป
ในโอกาสนี้เชิญท่านผู้ใหญ่บ้านผู้นำกรรมการชุมชน
เพราะได้อัน ต่ออายุผู้เฒ่าไปสลา
ท่านผู้ใหญ่สัญญาครับขึ้นบนเวทีตระกูลไหนซุ้มไหนสิสนับสนุนขึ้นมาครับวันนี้สิเปิดงานแบบนี้
คันมองได้เจ้าภาพจ้างแบบว่าวัยรุ่นวัยรุ่นเขาก็บ่เอาไป คันบ้านใดมีเปรียบวัฒนธรรมจังซี่แบบผู้เฒ่าหลายๆสิเขาเอาผู้เฒ่ามาใส่กัน
นะครับก็สิมาแล้วครับ ขอเสียง
นะ
อ้าว
ปรบมือเป็นกำลังใจ
ครับพี่น้อง
นายก
ให้กับ
เอามาเนี่ยลงเวที
เฒ่า
ครอบครัวครัว
บัดนี้เพิ่นสิลำวง
ก็มีหมด
อาภรณ์แสวง
บ่
ซุแนวอยู่ได้ล่ะเฒ่าก็ได้
ครับคนบ้านเฮา บ่ลืมบ้านเกิดเมืองนอนครับเดี๋ยวนั้นมาสมทบน้ำบุญมือนี้ 2,000 บาทครับ
ท่านก็หลายหลายพี่น้อง
พี่น้องตระกูลไหนซุ้มไหนสิสนับสนุนเฮ็ดเป็นพุทธไว้เฮ็ดปีไหนมากครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ล่ำเหรอไป
มา
หายแม่
จะมีครอบครัวไหน
ล่ำเหรอไป
ลำแล้ว
ไหมครับขึ้นมาครับ
โอ้ยลำบักโดนนึง
ยายมาว่าท่าน
ตระกูลไหนคณะไหนครับ
นี่
เสียดายมากเลย
ผู้ที่จะสนับสนุนมีอีกไหมครับ
โอ้ ครับ
จ้าจ้า
เชิญนะครับใน
ครับแม่สวัสดี
เดี๋ยว
โอกาสวันนี้ก็ขอขอบคุณ
ยายมีบุญยายจ้า
ครับครับ
และขออ่านรายนามผู้ชื่อผู้บริจาคจากนั้นก็จะมอบให้กับพิธีกรฝ่ายหญิง
ฮะ
ได้ดำเนินการต่อไปนะครับ
ได้ก่อน
ในโอกาสวันนี้ ปีนี้เป็นปีที่2ที่พวกเราได้จัดงาน
โอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับ
มหามงคลสรงน้ำพระธาตุ
ครับ ถือไปนะคู่เนี่ย
พระบาลมุนีซึ่งเป็นบรมครูคู่บ้านคู่เมืองของพวกเราพี่น้อง70
ถือ มาพี่
ปี 80 ปีนั่งเก้าอี้ครับ70
ไปลูก
ปี 80 ปีนั่งเก้าอี้ เพราะว่ามีเจ้าภาพผู้ใจดีจะมอบปัจจัยให้กับคนละ 1,000 ก็จากครับพันกีบพันกองพันบาทก็บอกว่าถือครับไปนั่งเลยครับคณะกรรมการผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านจัดผู้เฒ่าผู้แก่บ้านเรา จัดให้ด้วยครับจัดแล้วจะให้เจ้าภาพใหญ่มามอบปัจจัยมามอบของขวัญ นะครับมามอบของขวัญให้กับ ผู้เฒ่าผู้แก่เสร็จแล้วเราจะเปิดงานไปพร้อมกันเลยพระกสันเพี้ยนซุ่มนั่นกับสงน้ำซุ่มนี่ก็เปิดงานสามเอ้ยเสร็จเต้นล้อมวงบัดเนี่ย นะครับขออนุญาตเรียนเชิญผู้ช่วยนะครับ เรียนเชิญผู้ช่วยได้จัดแถวไปแถวจัดขบวนให้สวยงามนะครับ เอานั่งแถวครับนั่งแถวเด้อ จัดแถวครับจัดแถว นะครับจัดให้สวยงามนะครับ วันนี้เรามีลูกหลานดี
13ไหม
มีลูกดีมีหลานดีดีว่าพี่น้อง
13 นาทียัง น้องตุน
พี่น้องครับ
บ่สบายเศร้าไป
ขอเสียงพี่น้องครับบริษนะครับ
สบายดีแล้ว
ขอเสียงพ้นสิถือเลขนะครับ ผู้ใดขึ้นว่าสิสงน้ำผู้เฒ่ายกมือขึ้นครับ
เจ้าหรอ
ผู้ใดขึ้นว่าสิเต้นละวงยกมือขึ้นครับ
เอาพี่น้องครับ
สิเต้นละวงก่อนนี่สิสงน้ำก่อนมานี่ เสียวไหนก่อนเฮ้า เฮ้ยเสียวพร้อมกันสองเรียงเนาะเอาพร้อมกันสองเรียงเนาะ
พอกันไหม งานหนาพอกันไหม
นะครับเอาอีกพอใหญ่นะ